อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
อะนิวเคลียร์ครับเห็นว่า ห่างๆกันแล้วกับ ดีเจเพชรจ้าเพราะอะไรครับ
มันเรียกว่ามันกลับมาอยู่กับตัวเองมากกว่า
อืม อืม
ต่างคนต่างกลับมาทบทวนเรื่องราวทั้งหมด มากกว่าว่าแบบเรารับกันได้หรือเปล่าจริง
อืม
ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายิ่งคบกันนานขึ้นเราก็ยิ่งรู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้นเขาเป็นเขาเราเป็นเราเราพยายามปรับกันทุกอย่างแล้ว ปรับจนเขาบอกว่ามันปรับไม่ได้แล้วแล้วเราก็
อืมอ๋อ
ปรับได้แค่นี้เหมือนกันก็ลองกลับมาทบทวนว่าเรา
อืม
happy หรือเปล่า
เป็นเพราะว่าพี่เขายังแบบไม่ทิ้งลายเจ้าชู้หรือเปล่าครับเราถึงห่างขอห่าง
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้เลยค่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องผู้หญิงไม่มีเลยตั้งแต่คบกันมาจะเป็นเรื่องนิสัยของเขามากกว่ากับนิสัยของเรามากกว่า
ครับ อืม อืมคือเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับนิสัยเข้ากันไม่ได้
ถ้าใช้คำนั้นมันก็ถูกต้องอะค่ะเพราะว่าเหมือนพูดอย่างที่บอกว่าต่างคนโอเคนิสัยมันต่างกันอยู่แล้วอะแต่เมื่อมาคบกันมันก็ต้องปรับหากันและในเมื่อเขาบอกว่าเนี่ยเขาปรับแล้วคุณโอเคไหม
อืม อืม เออ
แล้วส่วนเราไม่โอเค
อ๋อ
เราก็ต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าเราจะเอายังไงเนี่ยค่ะ
ห่างกันมาได้สักพักประมาณเท่าไรครับนานหรือยังครับเนี่ย
เอาจริงๆว่าเมื่อวาน
เออ เมื่อวานเลย
ซืนใช่วันซืน
เออ
มันถึงจุดสุดแล้วอะค่ะก็เลยเอ้ยเราลองห่างกันดูดีกว่า
เราเป็นฝ่ายบอกเขาหรือเปล่าครับ
ค่ะมันฝ่ายบอก
อืมแล้วพี่เขาว่าไงบ้างครับ
คือตัวเขาบอกว่าเขา happy นะเขา happy กับเราเขาไม่มีเรื่องอะไรเลยที่แบบ แต่ว่าเราอะเราไม่ happy อะ
สงสารน้อง <chuckles> เออ
เราไม่ happy เรา เขาโตกว่าแล้วเขาบอกเขาผ่านอะไรมาเยอะกว่าแล้วอะค่ะแล้วก็เขารู้แล้วว่าเขาปรับไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยคือที่สุดของเขาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็เหมือนดันทุรังปรับ
แต่เราอยากให้เขาปรับเยอะ
อืม
ยากสิ
ไหมคะ
อืม
มันไม่เยอะมันเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยสำหรับเราไงคือนิดเดียวเองอะที่เราต้องการแต่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถทำได้
เออ
พอบอกได้ไหมว่าเรื่องเล็กๆอันเนี้ยคืออะไร
เออมันเป็นอะไร
มันเป็นเรื่องของ
นิสัยหรือยังไงครับ
อารมณ์คำพูดหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
อ๋อพูดจาไม่เข้าหูกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแล้วเราก็รับไม่ได้
ลักษณะ
เขาเป็นคนออกแนวเย็นชานิดก็
อืม
อ๋อพูดแบบแรงหน่อยพูดแบบผาซากนิดนึงอะไรแบบ
สไตล์เขาอะค่ะ ใช่แบบแล้วเราเป็นคน sensitive ไง
มันฟังแล้วก็กระเทือน
เออ
คือไม่ใช่เขาไม่ดีเขาพูดกับคนอื่นอาจจะไม่คิดอะไรแต่เราเป็นคน
ใจ
อืม
sensitive
อืม
คบเราก็ต้องรู้ว่าเราเป็นคน sensitive อะ
เออ
มันก็ต้องปรับหากัน
แต่ก็ไม่เกี่ยวกับพวกมือที่ 3ไม่มีสาวๆแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีสาวๆเลย
อืมแล้วตั้งแต่ที่เราแบบว่าห่างกันเงี้ยพี่เขาได้มีแบบโทรตื้อหรือโทรง้อหรือส่งเมสเซจอะไรมาไหมครับ
ใช่ ยังค่ะ ยังไม่มี
อืมค่ะ
เราก็ปิดช่องทางการติดต่อของเราด้วยเหมือนเราก็อยากจะอยู่กับตัวเองจริงๆเพราะอย่างครั้งที่แล้วที่ห่างเนี่ยเราก็ยังเหมือนกับรอทุกวันเปิดไว้
อืม จริงเหรอ เออ
ส่งมาหรือยังแอบเข้าไปดูอินสตาแกรมอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้คือเราแบบ
ผิดเลย
พยายามอยู่กับตัวเองจริงๆก็รับปากกับที่บ้านไว้ว่าแบบครั้งนี้เราจะแบบเข้มแข็งเราจะหนักแน่นว่าเราต้องคิดทบทวนจริงๆแต่ครั้งที่แล้วเหมือนเรารอเขามาง้อ
อืม เออ
ยังมีตอนนั้นมีความหวังอยู่เหมือนจะ
ใช่ ใช่แต่พอกลับมามันก็มีเรื่องเดิม ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ก็ต้องเอาจริงแล้วอะค่ะ
อืม ถ้าสมมติว่าพี่เขาแบบว่ารู้ตัวอย่างเงี้ยแล้วเขาโทรกลับมาง้ออย่างเงี้ยเราจะยินดีคุยกับเขาไหมครับ
ถ้าเขายินดีปรับ
อืม
รับปากกับเราสัญญากับเราว่าเขาจะปรับ
อืม
เราโอเคนะเพราะเรื่องอื่นเขาโอเคหมดเลยอะที่บ้านก็รักเขาบ้านเขาก็รักเรา
อืม
happy ทุกอย่างไม่มีเลยแต่แค่เรื่องเนี้ยแต่เรื่องนี้บ่อยๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่ได้ไงคะ
เออ
ใช่
ดูท่าทางเราค่อนข้าง hurt มากเลยทีเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
มันก็ hurt แหละเพราะเราก็
อืม
ผู้หญิงอะก็อยากให้เขาแคร์อยากให้เขาสนใจเขาก็บอกเขาแคร์แต่แคร์ในแบบของเขา
เออ อาขอ
แคร์ในแบบของเขาซึ่ง มันคบกันอะมันจะมีแบบของคุณแบบของฉันมันไม่ได้มันต้อง
เออ
ด้วยกันใช่มันต้องเป็นของเราปะ
เป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่าเห็นแบบดูน้ำดูผอมลง
อืม เออเราตรอมใจหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้เราก็ผอมเพราะเขาชอบว่าเราเป็นขาโตสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออเหมือนประมาณ
เราก็เลย ฟิตบ้างเห็นเขาฟิตช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผอมมานานแล้ว
เราปรับให้เขาแล้วปรับผอมให้เขาแล้วแต่เขาก็
ตอนนี้ปรับผอมไหม
เอออย่างงี้หรือเปล่า
ใช่เขาก็ happy นะ
อืมแต่ว่าไม่ได้ตรอมใจเพราะผอมลงอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ตรอมใจค่ะเพราะว่านี่เพิ่งเกิดเหตุการณ์เองเราเพิ่งตัดสินใจไปเอง
อืม
เหมือนครั้งนี้เราจริงจังมากถ้าสมมติว่าเราจะต้องจบอย่างเงี้ย
อืม เออ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ใจยังไงบ้าง
เออเสียดายไหมครับกับความรักครั้งนี้
ถ้ามันจะต้องจบจริง
มันก็เสียดายแหละ2 ปีกว่าก็นานที่สุดสำหรับนิวแล้วแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
นิวก็เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว
เออ
แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้ว
เห็นบอกว่าทางพ่อแม่ก็แบบว่าเขาทราบเรื่องด้วยเขามีเป็นกาวใจอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ค่ะพ่อแม่ก็เคียงข้างตลอดอะไรเงี้ยเพื่อนทุกคนก็บอกเอ้ยแกเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดแล้วแบบไม่เที่ยวเชื่อฟังทุกอย่างแบบ
อืม อืม
คือถ้าเขาเสียเราไปอย่างเงี้ยก็นะก็ต้องเขาต้องคิดดูแล้วแหละเราก็มั่นใจในอย่างในส่วนหนึ่งคือเราเต็มที่มากกับเขาเราทำดีที่สุดเราจะไม่เสียใจเลยว่าถ้าเกิดเขา ไม่ง้อเราก็ถือว่าเราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วอะค่ะ
อืม แล้วตอนนี้เราได้เปิดรับใครที่เข้ามาคุยใหม่หรือยัง
ไม่ได้เปิด <laughs> เอาจริงๆในใจนี่ยังไม่อยากใช้คำว่าเลิกมากกว่า
อืม อืม อ๋อแค่ห่างกัน
ทบทวนกลับมาคิดว่าแท้จริงแล้วเรา
อืม
happy หรือเปล่าหรือว่าเราหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวเราก็ happy เดี๋ยวเราก็ทนได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มากกว่า
เออ
แปลว่าลึกๆแล้วก็ยังรอเขาอยู่ให้เขาปรับตัวในสิ่งที่เราอยาก
อืม รอให้เขามาขอโทษ
ในใจลึกๆก็ไม่ลึกหรอกจริงๆก็อยากให้เขาปรับ
เออ
เพราะแค่เขาปรับเรื่องนี้นะมันจะไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลย
อืม
จริงๆเพราะพ่อแม่หนูก็เห็นว่าส่วนมากทะเลาะกันแต่เรื่องนี้คือถ้าเขาไม่มีเรื่องนี้ซึ่งหนูก็คิดว่าเขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้
<chuckles> อืม
เขา
นิวเหมือนครั้งที่แล้วเราก็เคยพูดแบบนี้อะไรเงี้ยกลัวคนจะมองว่าการที่เราพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็กลับไปดีกันอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่อะค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับ มันเกี่ยวที่ตัวเขากับตัวนิวมากกว่าไม่ใช่เขาไม่ดีนะพี่เขาดีมากนะคือกับผู้หญิงคนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาเลยทุกคนอาจจะ
อืม เออ
happy แต่กับหนูหนูเป็นคน sensitive หนูเป็นคนแบบนี้
เหมือนว่าประมาณว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจเรานิดหนึ่งเป็นรายละเอียดเล็กน้อยอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ เล็กน้อยไงแต่เล็กน้อยนานๆมันก็เป็นแผลลึกนะ
อืม เออๆเออ
เนาะ
ตอนนี้กำลังใจเป็นยังไงบ้างครับ
กำลังใจดีมากค่ะแล้วช่วงนี้ก็งานเยอะมากๆด้วยแล้วเดี๋ยวก็มีไปญี่ปุ่นอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยมันก็
เออ
คงมีเรื่องเบี่ยงเบน <laughs> ให้ไม่คิดมากมากอะไร
<chuckles> เออ
ไปญี่ปุ่นกลัวคนจะมองว่าหนีรักหรือเปล่า
อย่างเงี้ย ไม่ไปทำงานค่ะ
<chuckles>
แต่เขาก็ดู happy ชิลๆนะเราก็แอบเห็น
เออเดี๋ยวเขาก็เนาะเดี๋ยวก็ มาแหละเออ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมาแต่ถ้าเกิดว่ายังเหมือนเดิมก็ไม่อยากกลับไปให้มันบั่นทอนกันอีกทำไมอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ อ้าว
แปลว่าถ้านิสัยเดิมยังไม่เลิกเราก็ไม่กลับแน่นอน
ถ้าเขาไม่ปรับให้เราเราก็ไม่กลับ <laughs> เขาก็อายุเยอะแล้วนะ
เออ
เหมือนตัวเรามั่นใจว่าเราปรับมากที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยเราปรับมากแล้วถามคนรอบข้างจะรู้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นภายนอกทุกอย่างหรือว่า
เออ
ไลฟ์สไตล์บางอย่างที่เขาไม่ชอบเราก็ไม่ได้แบบ เปลี่ยนแล้วมันไม่ได้อะไรนักหนาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนให้เขาอย่างเงี้ยงี่เง่าก็
อืม
งี่เง่านะยอมรับว่างี่เง่าแต่ก็งี่เง่าน้อยลงแคร์มากขึ้น
เออ
มันก็เลยทำให้เราน้อยใจเล็กๆด้วยว่าเราปรับให้เขาเยอะข่นาดนี้แต่เขาแค่นี้ทำไมทำให้เราไม่ได้
ใช ใช่เราขี้น้อยใจอีกต่างหาก <laughs> เลยคิดมากเนี่ย นั่นแหละค่ะก็รอดู
จ้ะ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ